มันมาดีที่สูงเถอะ หัว
เอาหลายพวกเลยน้องละตีนี่พี่น้องเอ้ย
โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะเข้ามาป่าพี่แลพี่น้องเนาะ โดยทั้งไอแรมกับทั้งไอพามีเพิ่นพี่น้องเพิ่นกะเข้ามาน้ำแม่จ้อยเพิ่นพี่น้องมาตัดไม้เนาะ แม่จ้อยเพิ่นกะตัดไม้สิอันจูดถ่านพี่น้องเนาะโดยทั้งไอแรมกับไอพามีเพิ่นกะเลยมาซอยพี่น้อง เพิ่นกะมากับน้องไอด้าพี่น้องเอ้ย น้องไอด้าเพิ่นกะเข้ามานำแม่เฒ่าเพิ่นเนาะเพิ่นกะบ่มีหมู่พี่น้องเอ้ยอยู่นอก โดยน้องลาตี้ก็เลยสีขาวมาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งว่าไม้เพิ่นได้หลายซำได้แล้วพี่น้อง อ้ามื้อนี้หม่นป่าหม่นดงพี่แหละพี่น้อง <laughs> เข้ามาป่ามื้อนี้บ่ได้ใส่หมวกพี่น้องมันก็สิเกาะเนาะ แบบเขาในป่านะมันใส่บ่อยากได้ก็เลยบ่ได้ใส่หมวกเข้ามาโดยเดี๋ยวกาไปหาทางไอ้พะมีกับไอ้แหลมเพิ่นเลยพี่น้องเนาะแม่จ้อยเพิ่นก็ตัดไม้อยู่ตอนนี้กะโดย โดยพี่น้องเปิดภาพมากะบูป่าบูดงเข้ามาทางนี้แหละพี่น้องผู้ ทางไอ้แหลมกับไม้พะมีกะมาเพิ่นตัดไม้กองไปอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ มีแต่ก้อนไม้อะพี่น้องไม้กะ ต้นบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ย อ้าโห พอดีพอดีกองหั้นนะพี่น้องเอ้ย ไม้ต้นบ่ใหญ่ปานใดก็ใหญ่ๆก็บ่ได้ตัดเนาะ ปะไว้ มีแต่เครืออีหยังนั่นนี่เต็มเลย อืม เครือ ไม้ตายเนาะพี่น้อง เอาไปจูดถ่านอิหยังก็ได้ เราก็บ่ได้ตัดไม้ใหญ่เนาะว่าพากันนั่งเซาเมื่อยมาจากพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี สบายดี
สบายดีเทวถูย่า
สบายดีนะแม่เทวป้า
<laughs> อืม
ตัวเมงอีหยังอืม
มาหาแม่จ้อยน้องละตีไอ้จุมข่อยก็ได้
อืมเพิ่นนั่ง
ตัดไม้ก็เลยพากันนั่งซะเมื่อย
ตัดไม้
นั่งเซาเมื่อยอยู่
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย
มีแต่เครือเนาะ
แม่น
เครือกับมันนั่น
เพิ่นตัดไม้มาเฮ็ดอันห้าวหัวเพิ่น
อืม แล้วจอยเพิ่นอยู่ทางใดน่ะ
แม่ด่านอนหาลูกหรือบ่หรือว่าแนวใด
ได้ลุกลุก
อืม
นอนเพิ่นก็ได้ถือสาดมาพี่น้องเอ้ย
โอ้ เทวกับเขามานำเนาะ
ไข่แน่น้องไอ้ด้าก็ได้
บ่สบายเนาะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นก็เข้ามาตัดไม้มื้อนี้
<laughs> ได้หลายเติบแล้วน้องละตีเอ้ย
อืม
ยายไหวพวกเทวมันยังท่าน
อืมนั่งพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้อง
นั่งพักผ่อนก่อนทั้งพี่กับพี่น้องเอ้ย
ตัดได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยพู้
จังหน่อยจังเก็บจังหน่อย
มาซอยเพิ่นเฮิงเติบแล้ว
เออ
จังเก็บกอง
เพิ่นเห็นห้าวหัวน้องละตีเอ้ย
โดยเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นตัดพี่น้องบัดนี้เนาะ
โดยเพิ่นแล้วแม่จอยอยู่ในเพิ่นสิตามกับปะขึ้นไปอยู่
อืม มันอยู่ทางใน
ไปทางไรเนาะไปหาบ่เห็น
น้องไอด้าเพิ่นก็เศร้าแล้วบ่จักพี่น้องไข้แน่แล้วบ่จักเนาะ อืมพวกแนวเพิ่นปูนอนเนาะ กระสอบพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสาดเนาะกระเป๋าเป็นจีกระเป๋าเออสบายดีล่ะ ไม่ใช่แม่เฒ่าจ้ะเด้ อืมไปไปหาแม่เฒ่าปะ ทางนี้บ่ ย่างไปรถล่ะ บ่แล่นระวังล้มได้ ค่อยย่าง พ่อพี่น้องเอ้ยผู้มาทางพี่ผัดมีเฮือนคนนำเนาะ ผู้พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าจังใดอันนี้ ผู้ทางใดเนี่ยแม่เฒ่าอยู่บัดนี้คือบ่เห็นซ้ำเออไปย่างไป พ่อพี่น้องเอ้ยเป็นป่าเป็นดงอยู่อันนี้เนาะ หมองเพิ่นเก็บมากอกได้พี่น้องอันนี้ ว้าค่อยๆย่างเด้อน้องไอดาเด้อระวังล้มเด้อ เพิ่นก็เข้ามานำพี่น้องเอ้ยคือสิไข้แหน่และมันสวยเลย อากาศบ่หนาวแล้วก็ไข้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป ค่อยย่างนี่แหละ บ่นุ่งโสงขายาวมา ย่านน้ำเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นตัดไม้ย้ายไปอยู่ ว้าพี่อยู่พี่ เพิ่นตัดไก่หมูคักแน่แม่จอยนี่ ว้าผู้หมุนป่าหมุนดง
อ้าว ไปดี
โดยสบายดีแม่จอย
โอ้ยนำมาหอดดงหอดป่าแล้วลูกเอ้ย
ว้า ตัดตัดไกลกันเนาะอันนี้เนาะ <laughs> อืมโอ้
โอ้ย ตายคนละหม่องลูก
อืม
ทางมันแม่เห็นหลายแม่ก็เลยย้ายมานี้
โดย เพิ่นตัดเครือเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นเครือเป็นอันนี้
โดยตัดไม้อันนี้แหละ
อืม
ไปเฮ็ดหัวในไปเฮ็ดข้างมักทั่วแม่
โดยโดย ไม้น้อยเนาะพี่น้องตัดเอาเพิ่นก็บ่ได้ห้ามดอก
ขอเพิ่นแล้วลูกเอ้ย
โดยขอเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ได้ให้เนาะตัดได้
เพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ อยากได้ก็เอาเพิ่นว่าซี่
โอ้
เพราะว่าเพิ่นว่าให้แม่เบิ่งให้เลย
อ๋อ
โอ้ยเจ้าของเพิ่นใจดี
โดยเพิ่นให้ตัดโลดเนาะ
เพิ่นว่าเบิ่ง เลยเพิ่นว่าเบิ่งให้แม่เด้อเพิ่นว่ากูอยู่ใกล้เพิ่นว่า
อืม โดย
อยากได้ไม้ได้ตอกก็เอาเพิ่นว่าสิแหละไม้น้อย
อืม
บ่ห้ามดอกเพิ่นว่าบ่หวง
แบบ เพิ่นบ่ได้ห้ามแล้วก็เลยตัดเอาเนาะ
โดยเพิ่นบ่หวงดอกไม้น้อย
อืม โดยโดยแม่นแหละ
เฮาบ่ได้เอาไม้ใหญ่
อืม
เอาไปพอเฮ็ดหัวแซมหัวนะ
แม่นแหละ
กับเฮ็ดข้างหมกถั่วหมกแดง
มันสิเป็นไม้อันนี้มะมันได้พี่น้องเอ้ยแหน่นได้ไม้อันนี้
นี่นะ
อืมอันไม้คันจ้อง
บ่แม่นบอก มันดอกไว้นี่
อืม เพิ่นก็เข้ามาตัดในป่าพี่น้องพอดีไอ้แหลมทางไอ้พามีเพิ่นมาซอยเนาะ
เออ
น้องไอด้าก็เอากับเอากระเป๋ามานำเนาะ <laughs> มาปูพี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นบ่สบายอีก
โอ้ยได้ก็เข้ามานอนนำแม่
มันแดดเลย
อยู่เฮือนบ่อยู่ลูก
อยู่เรือนมันก็บ่อยู่แล้วเนาะบ่มีหมู่
โดยอยากมานำนี่ได้
เงียบเงียบอยู่
เอากระเป๋ามาปูนอน
อืม โดย
นำหาจนเห็นนั่น
อืมขี่ย่างเข้ามาว่าอ้ออยู่ในพี่วะ ว่า
คันคันมาหาแม่เทื่อหน้าบ่เห็นอยู่เฮือนเลย เขามาห้องอยู่ป่าพี่
อืม อืม อยู่ป่าเนาะ
แม่มาหาตัดพื้นจุดทานนำ
เออ
เออ
แถวนี้ก็มีอยู่ไม้เนาะ
โดย
แถวนี้ก็พอได้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยจั่งออกไปนอกไปค้นไม้โฮมไว้หม้องเดียว
โดย
พอดีสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ตัดครึ่งบ่ตัวนี้
หัว ตามถอนไว้ประชัน
ซื่อเนาะพอดีงามได้เฮ็ดข้างมักบวบอิหยังก็งาม
เด็กพอดี
เป็นตัดครึ่งเลย
นะต้นนี้พัดมันสิบกพ่อบ่
ตัวนี้ได้บ่ ลองตัดเบิ่งเป็น อืมเป็นหนามอันนี้
โดย น้ำหลาย แม่ว่าอยากไปเอาต้นนั่น
ไปไปเอาต้นนั้นก็ได้พอดีย่างคนใหม่ออกเลย
โดย
ไป งามพี่น้องไอ้ใหม่ซื่อๆเนาะ มันไปเฮ็ดข้างมังบวบอิหยังก็ได้ อึบอึบ นี่ตัดออกมาแม่น้อง ใหม่พอดี พอดีตัดเนาะส่ำนี้ เครือนี่แฮ่งเฮ็ดถ่านงามเพิ่นว่า
โอ
เป็นเค้รือนี่เดะ
อืม เออผ่านงามเนาะ
แม่น อันนี้นะนี่ดังนี่ก้าบ่แตก
ที่ได้มาตัดเอาแล้วสนุก
แม่น
มาเฮ็ดผ่านเนี่ย
มันเป็นไม้อันนั้นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ เฮ็ดหัวอิหยังก็ได้
ผ้าก็บ่อยากเข้าแล้ว
อืมมันมันเฮาก็ตัดหลายเทื่อเนาะมันก็บ่เข้าไปนำ
ไม่ไม่กราบบ้าง
<laughs> เออ
เขาตัด ต้นไม้เขาบ่
มันก็ใกล้เรือนคนอยู่เด้อพี่น้องทางนี้ก็แนมเห็นเนาะ
โดย
แนมเห็นเรือนคนอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็บ่ได้อันนั้นปานใด เพิ่นมาตัดก็ไคแน่โอ้ นี่
โอ้ยหากกลางคืนเป็นตาย้านได้ลูก
แม่นแม่นมันก็มืดแล้วเนาะ
โดย
อืมในป่าพี่น้องเอ้ย
กลางเว้นนี่ก็ใช่อยู่แต่กลางคืน
เพิ่นตัดดนนี่ก่อน
มันเย็น เป็นตาย้าน
โอ้ย ดึงลงมา อืม ดึงลงเลย ใครแต่แบบมันบ่มีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่หลายเนาะ ถ้ามีต้นไม้ใหญ่หลายแฮ่งเป็นตาย้านมันมันมันอึบพี่น้องเอ้ยมันทึบ
โดย
มันแฮ่งรก
อันนี้ผัดมีแต่ปลาหน่อไม้
เออ ยามหน่อไม้ก็มาหาพอได้ได้เบิ่ง
โดย
อืม
ยามหน่อไม้บ่อึดจักคนจักไผจักยา
อืม โดย อืม งามงามพี่น้อง ไม้ซื่อเนาะ เพิ่นตัดตัวนี้แล้วก็จั่งเอาแบกออกนอก
มันสิได้หลายเลยเนาะ
แม่นหลายเติบเลย
อ๋อ แม่ตัดไปหน้าเรื่อยๆบ่ได้เบิ่ง
อืมตัดไปเลยเลยติ
โน่
<laughs>
นี่แต่ไอ้ด้าแล้วมาแก่ออกไป
อืม
ตัวน้อยเพิ่นเอาไว้
เห็นเห็น เห็นไอด้าเพิ่นดึงไปอยู่พี่น้องกินนี่ <laughs>
เป็นไข่อยู่หักจะซอย
เป็นไข่เพิ่นก็พอเฮ็ดได้พี่น้อง
ด้วย
มันแดดนะไข้แน่
ด้วย
หนาวนะแฮ่งสินานเซา
อืม แต่ว่าให้แห้งเอาไว้เถอะอีต้นลาเนี่ย
อืมอืม ตัดครึ่งเนาะตัวนี้ก็ เด้ ขาดแล้วบัดนี้ แบกออกบ่เฮาพอดีไปคนตัวนั้นเลย
เอาเอาออกแล้วบาดนี้พ่อแล้ว
ไป เฮาก็สิคนอันนั้นโฮมไว้หม้องเดียวกัน
ไปหัวหมูแล้ว
โดย เดี๋ยวเฮาสิแบกนำดอก อืม อึบ ได้บ่เออ จับตัวไหนให้เฮานะก็ได้ได้บ่ ตัวไหนให้เฮาก็ได้
แต่ว่าผมบ่
ได้ได้เด้ เอ็ด เด้ เป็นไปแล้วพี่น้อง
เด้อ ไปไปได้แก่เลย
อืม มีทางไปทางนี้เนาะ น้อยจ้ะมายืนหลัดเลย
แม่นี่ที่นาเลยไปเรื่อยๆแล้วไอ้ได้
อืม อึบ เออ บุหมดบนป่ามนดงพี่น้อง
อืม ไปเกี่ยว
แบกออก
โอ้ยเอาเงิน
ป้าไว้อยู่นี่บ่
แต่แล้วคือหัวหมู
อืม ได้บ่ ก้มก้ม <laughs>
เอาให้ก่อนมัน
เขาจะเข้าฟัง
ไป
ทางบ่
ทางออกเมื่อวานนี้แล้ว
ต้องจะไปทางก็สวรรค์นะ
พอแล้ว
เด้ขึ้นมาพี่เนาะ เอาไปเฮาใช้นี่นะ นอกบ่
ก็นอกแล้ว
เออ
มันโฮมไว้นี่แล้วก็ทอดออกไปใกล้ๆนี่
ไม่ว่าสัตว์สัตว์ไปไปคืออะไรอันนั้น
เอาก่อน
ย้ายไปทางนอกนี่พี่น้องเนาะ
เอาเอาก่อนเอาเนี่ย
ถูกน้องไอด้าเพิ่นจะค้นออกพี่น้องดึงโยโย่ไปล่ะ
นี่มันมาลาย
สัตว์ไปก่อนก็ได้บ่
โอ้ยออกไปนี่จะให้นะ
เออ ต้องได้อันนั้นเนาะ แต่ว่ามาเอานี่ก็
นี่ นำทางงัวออกไปนี่เป็นไห้นะ
เด็กทางไปนี่พี่น้องเนาะ มีแต่เอาอันคนออกแบบนี้นะ ย่างไปล่ะสิไปบ่
แกเอาอันนึงลูกแกเอาตัวน้อยเด้อตัวน้อยของทางนี้
แก่อันเดียวแก่บ่ได้จ้ะ อืม
ปั้นผ้าไว้นี่ก็ย้ำหลง
โอ้ คนไปล่ะ
เอา
แบก
เด้อเดี๋ยวไปอีกทีค่ะ
ถือผ้าอ๋อกับบ่ผ้าตอนนี้นะ ถือออกเลย
ข้าก็ถือไปเลยครับ
งั้นบอกเก็บมาเรียนค่ะก่อนแล้วก็แบกอยู่ นั่นละดีที่สูงใช่ไหม
ไม่มีใครถอด
ไม่มีใครเทียบเธอได้
หลายได้นักได้พอแล้ว
แบกเอาล่ะแบกเอา จะฟังนะเทียวกันนะ ทางนั้นกับท่านไปเก็บทางนี้ของตา เออ สักมันว่าอย่างเทียน อ่ะเอฟเธอซื้อเจอใหม่ไปแล้วปะ
มันหลาย
มันต่ำแบกได้บอกว่า ว้าย ถ้าเจอใหญ่
ได้บ่เอาหลายพวกนั้นนี่เนาะ <laughs>
คาเลยก้มหัว ตัวทางเทิง ต่ำลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง
หัวฮะ
เอาหลายพวกอะไรน้องละตีนี่พี่น้องเอ้ย เสือขาดบ่ได้ฮะ
ต่ำลง
ได้อยู่
วางนี่มันเป็นคือของมันนึง ป้าป้าเนี่ย โอ้ตาย
ไม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหนาวหนาวก็ผมโอ้ย มาไม่ล่ะตัวนะ คนออกไปกองไว้ ออกเลยนะที่ท่าที่นี่มาเลย มาโคตรผมผมอยู่
เออ โอ้โห มันทางอะเนาะ ตามตัว เป็นทางอันนั้นไม่เยอะ ไม่ประกอบกันบ่
พวกเสื้อผ้า เอาไปยากเลย มันหลายมันนักเอาเทื่อละน้อย
หกกะลีเนาะละตี
เริ่มบ่ยากอะ
ระวังมันแทงตาเด้อ เอาหลายแฮะ
มันบ่ได้ไง
ได้บ่
ได้ เริ่มน้อย
ครับนี่ก็หิวไม่พี่น้องเอ้ย จับกล้องให้น้องแน่เนาะเป็นกำลังใจให้ชุมเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อีต้นแม่จอยพากันมาซอยแม่จอยน้องลาตีเนาะ โอ้น้องลาตี โอ้ระวังเด้อ
บ่นะบ่ให้บอกเอาเทื่อละน้อย
มืออาชีพแล้ว เผาแล้วติโอ้โห อ่ะ
เอามาออกเอาออกไว้ในท้องหน้าเนาะเป็นแฟน
แม่นเรามาเบรกต่อไปไปแล้วบ่มีล้อพี่น้องเลย เอาอีกกะสิเบิดเลย เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ชุมเฮาหน่อยเด้อเนาะ บ่มีกระแสพี่น้องเอ้ยว่าง่ายๆกันเนาะลาตีเนาะ เฮาไปถ่ายบ่มันบ่มีกระแสแต่กะ สู้ชนไปพี่น้องเอ้ยซอยเต็มที่
ธรรมดา
เบิดแล้วบ่แม่จอยบัดนี้
ไม่ ตัวนี้แหละก็เบิด
อืมลาตีสิเอาหลายแท้
เอาอย่างจ้ะ
บ่เอาก็อย่าตัวมันดอก
โทรศัพท์เออพ่อ อ๋อบ่ไป
เอาไปเอาไปนั่นได้ใช่ไหม
อันน่ะ
ที่มาเอาตัวนี้จ้ะนะ
มันนักนะล่ะพี่
โอ้ย
ไม่ไม่ตายไม่บ่ตายมันหนักได้
อันนี้เฮาได้ตัดตัวนี้
เออ
สองลำ
พอแล้วพอแล้ว
เบิ่งเฮาสิหิวนำตัวใหญ่นี่มาสิเอามา
เออไปออกไปพอ
โอ้ยละตีก็เอาหลายเลย <laughs>
นอนมาแล้วระวังจมเจ็บแอวแบบว่าเอา
มาตัวใหญ่เขาสิเอา เจ้าตัวน้อยฮะ เออแบกเอา
พอดีเบิดเนาะบัดนี้
เบิดเลยผ้าได้เอาเลยแม่
ผ้าพันไว้เนาะ
อืมไปสับไปก่อนจ้ะนะ
น้ำไว้นี่ฮะ
เอาเนี่ย <laughs> ลาตีเพิ่นจักเหยียดแข้งเหยียดขาใส่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไปเฮ็ดข้าวมาแข้งมันน้อย
เออเผื่อมันตายมันเหี่ยวเนาะ
เออคันได้ล่อเนาะ ตัดพื้นนี่
แม่น คันมีล้อพี่น้องเอ้ย
น้อย มีแป้งข้างตัวนี้อยู่เขามันนี่
นี่เด้อเนาะถ้าว่ามีไผอยากซอยเพิ่นผ่านช่องน้องลาตีพี่น้องเอ้ย ล้อพอได้ละอยู่ไม้อยู่ฟืน ต่อยอดให้คนพี่น้องเอ้ยได้บุญกุศล ทำมาต่อแข้งต่อขาเนาะ
ได้ละผ้าเนาะ
ใช้ผ้าหะล่ะ ไปซะย่างออกเลิกเขาจะจับกล้องให้เจ้า ได้หลายเติบไปพี่น้องเลย
ว่าเดี๋ยวเป็นอะไรเนาะ
เด้นี่เรามาแบกเอามันก็ใกล้
เดี๋ยวเป็นหล่อปลา
ไกลเติบเด้
แต่อยู่หล่อนึง
อืม
ไป
ไปไปพักผ่อนก่อน
ไปกล้องเพิ่นหั้นน่ะเหลื่อมแดด
อากาศหนาวจนเหือออก <laughs> เหงื่อออกเต็มหนาเลย
แม่จะมาควร ได้มาเอียดมึง
ออกมาฮอดนอกเลยพี่น้องบ้านนี้เนาะโอ้ว่า คนมาซอยแม่จอยเพิ่นพี่น้อง <laughs> อากาศหนาวจนเป็นอากาศร้อนเนาะ เหือออกพี่น้องเอ้ยเมื่อย แต่ว่ามันก็เมื่อยบ่โดนเนาะเฮา
หนาวจนฮ้อน
แบกไม้พี่น้องเอ้ยมันก็เมื่อยหน่อยนึง ธรรมดาเนาะ <sighs> เดี๋ยวก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องบัดนี้บ่
เอาหิวเมื่อก่อน แม่สิเอาเด็กทงเมื่อให้ลูกยัดเข้า
อืมโดยโดยเอาสบายดีเด้อแม่จอยเด้อ
โดยสบายดี
โดยสบายดีพักผ่อนก่อนพี่น้องให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ บ่ได้เอาหมวกมาพี่น้องน้องนอตตี้นะเพราะว่า เห็ดในป่าเนาะมันเกาะพี่น้องไอ้น้ำนะแบบนี้แหละแต่เก่ากะ เฮาเห็ดแบบเต็มเหือเต็มแห้งนะพี่น้องเฮาบ่ได้อัน แบบสิย้านว่าน้ำเกาะอีหยังเนาะมันก็เฮ็ดได้พี่น้องเนาะ เบิดแห้ง <laughs> โดยเฮาบ่ได้อัน อ่ารังเกียจอีหยังดอก ซอยเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้มีหลานน้อยๆเนาะ หลานก็เฮ็ดได้ส่ำนั้นแหละพี่น้องเอ้ยห้าก็หกปี ยังบ่ฮู้จักอีหยังซอยก็ซ้ำซอยได้เนาะโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องลาตี้ในเด้อพี่น้องเนาะโดย คลิปนี้ขอลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี